สวัสดีครับ พอดีมื้อนี้นะครับมา บ้านปลาข้าวหลามนะครับ หมู่ที่หกตำบลนาโปงอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับมาซื้อของกันเลยมาพ้อต้นทุเรียนเพิ่นอยู่ข้างบ้านนะครับบ้านตา อารุณนะครับเพิ่นเนาะพ่นนะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ทุเรียน ตาทีแรกกันติดจากน้อยก็ตา ทีแรกติดจากน้อยก็
สามสิบ
สามสิบแล้วเรือจากน้อยไปนะครับ
เหลือสิบเจ็ด
ทีแรกเพิ่นบอกว่าติด ติดสามสิบหน่วยนะครับพี่น้องแต่ว่าเหลืออยู่สิบเจ็ดหน่วยตอนนี้นะครับเนี่ยโอ้ขาดขนาดเลยพี่น้องเบิ้ง เบิ้งพุ่นอ่ะ เดี๋ยวผมเชื่อให้เบิ้งพุ่นอ่ะครับจนฮอตยอดเลย ติดมาจากปีแล้วก็ตา ติดมาปีที่สองแล้วบอกครับเนี่ย เพิ่นบอกว่าติดมาปีที่สองแล้วครับตอนนี้ทุเรียนอายุได้ ได้ห้าปีครับพี่น้องครับป๊าดแต่ปานนั้นพี่น้องมาเบิ้งนี่การแต่งกิ่งของเพิ่น นี่ครับนี่ มันตาดอก อันนี้ตาดอกเก่ามันบ่ตามันกำลังเกิดนะตา
ฮะ
ตาดอกหรือตายอดมัน
ตาดอก
เออ
มันลม
พี่น้องเบิ่งอันนี้ห้าปีนะครับเนี่ยแต่ว่าพื้นเพิ่นบอกว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยอิหยังมากมายมีแต่ขี้งัวซื่อๆนะพี่น้องขี้งัวขี้ควายธรรมดาข้างบ้านข้างเฮือนเพิ่นนี่พี่น้อง นี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาเอาสิ้นนุง <laughs> เอาสิ้นนุงให้มันติดหน่วยบ่ตาบ่ เพิ่นบอกว่าแต่เพิ่นถือโบราณแต่ว่าจริงๆเพิ่นก็ดูแลรักษาดีพอสมควรแล้วครับใกล้บ้านใกล้เฮือนนะครับพี่น้องเบิ่งแต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เอาเชือกฟางติดไว้หรอกครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่น พูดนะ ฟาด ปีกายนี้ว่านดีบ่ตา ว่านดีบ่ปีกายนะ
บ่ได้บ่ได้เขียนฮะก็เปลี่ยนปีนี้นะ
โอ้ถ้าจะติดปีนี้บ่ เออ พวกเราพี่น้องครับเบิ่งฟังมาสิบเจ็ดหน่วยยอดยอดพุ่นนะครับ โอ้คักขนาดเลยเนี่ยแต่ว่าเพิ่น
นี่โลนทิมเบิด
ฮะ
มันโลนปีกายนะ
เออปีกายนี้ก็ติดอยู่แต่มันโลมันบ่
โลนโลนเบิด
อืม อันนี้อันนี้สี่ปีบ่ครับตาเนี่ยบ่
สี่ปีนะ
อันนี้ต้นสี่ปีนะครับพี่น้องนี่ สี่ปีแต่ว่าเอ๊ะแต่ว่าไว้กิ่งมันห่างๆสักเส้นละตาเนาะบ่ต้องไว้กิ่งมันหน้ามันหน้านะตาเนาะ
อืม
อันนี้อันนี้แม่ตาเออแม่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นนุ่งสิ้นให้มันเดี๋ยวมันสิติดมันก็คันบ่ซั่นหรือบีเป็นต้นกระเทยว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องครับเบิ่งแต่ว่าปีอันนี้ต้นสี่ปีเพิ่นยังบ่หันไว้หน่วยแต่ว่าเริ่ม ลอกตาดอกแล้วตาเนาะมันบ่ เออ โอ้ของผมสองปีแต่ว่าก็บ่ใหญ่ซำบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าหันอีได้กินคือกันว่าคันซั่นนะ เอาพี่น้องเบิ่งดูเนี่ยพวกแต่ว่าใบมันสมบูรณ์มากเลยนะตาเนาะตาใส่ปุ๋ยอย่างอื่นอีกบ่ตานอกจากขี้งัวขี้ควายแล้วนะ
ใส่อยู่ใส่เป็นบางครั้งคืนใส่แบบนี้
เอออุดมสมบูรณ์แท้ว่าใบมันพี่น้องเบิ่งดู พูดนะครับ มึงนะเพิ่งปลูกไว้ข้างบ้านข้างเหือนซื้อๆนะพี่น้องนี่ ปัดโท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  นี่มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้สามต้นข้างเหือนเพิ่น สามต้นข้างเหือนเพิ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ อันนี้บักม่วงอย่างเพิ่นเนาะนี่เนาะ พี่น้องเบิ่งเนี่ย พูดนะ อันนี้ห้าปีคือกันครับห้าปีปีที่ห้า เนี่ยพี่น้องมีสองต้นห้าปีพี่น้องเบิ่ง โอ้ ทีแรกนึกว่าสิบ่เป็นหน่วยพี่น้องคิดว่าสิบ่เป็นหน่วยแท้นี้ นี่พี่น้องเพิ่นบ่มีความรู้บ่มีประสบการณ์นี่หยังหรอกครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ปลูกธรรมดานี่ครับพี่น้องครับนี่ มาบังเอิญบาง มาเห็นนะพี่น้องครับนี่ เพิ่นโยนไว้ข้างบ้านเออเพิ่นปลูกไว้ข้างบ้านข้างเหือนก็ได้กินแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่ง โอ้น่ะไปข้างเหือนเพิ่นเอ่อใช้ทีให้มันคุ้มค่าให้มันประโยชน์เป็นประโยชน์แท้ๆพี่น้องเบิ่ง นี่ นี่ คณะข้างเหือนเพิ่นต้นบักหลองกองเพิ่นนะพี่น้องเบิ่ง นั่นหลองกองเพิ่น อันนี้ต้นบักม่วงเพิ่นนี่ครับปลูกสำนีก็กินบ่ร้อนแล้วนะพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับพี่น้องครับนี่ ส่วนตาอรุณเออบ้านล่างบ้านตาอรุณนะครับอยู่บ้านปะข้าวลาม หมู่ที่หกตำบลนาโป่งอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับนี่มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องครับ มาเบิ่งเนี่ยมักหลองกองเพิ่นกำลังออกซอเลยพี่น้อง มังคุดก็เป็นแล้วบ่ตา มักหลองกองจักปีเนี่ยตา เออครับครับเนี่ยพี่น้องครับ อันนี้มักหลองกอง หลองกองเพิ่นกาปีที่ห้าคือกันครับพี่น้องครับเนี่ยเริ่มติดมากติดพ้นแล้วครับพี่น้องครับ นี่ ทีแรกผมเข้าใจว่าแถวๆนี้มันมอราจะเป็นมากเป็นพ้นพี่น้องเบิง นี่ต้นหลองกอง พี่น้องเบิงแล้วกันนะครับ เพิ่นว่าเป็นที่ห้าเพิ่นเอาไว้ต้นแต่แต่เพิ่นใส่ขี้หัวขี้กวาดเนี่ยพี่น้องครับ นี่เบิงพี่น้องครับนี่ หลองกอง มาเบิงบักมังคุดเพิ่นบัดนี่ นี่พี่น้องเบิงเนี่ยต้นน่ะตาบักมังคุดจากปีตา เนี่ยพี่น้องเบิงนี่บักมังคุดเพิ่นกับไปซื้อปลูกไล่ๆกันละพี่น้องครับ นี่เบิงดุนนี่พี่น้อง เบิงหน่วยมันพี่น้องเบิง <laughs> ป้าดผมนึกว่าบ่เป็นหน่วยพี่น้องเลย นี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่ เออ พอดีมาซื้อ ซื้อของก็เลยแวะเห็นต้นทุเรียนเลยแวะเข้ามาเบิ่งของพี่น้องครับเบิ่ง นี่ ผู้ใด ผู้ใด ว่าปลูกลองกอง หรือว่าปลูกมังคุดบ่ได้กินนะอย่าลืม บ่เสือแล้วนะนี่นะครับพี่น้องครับ พื้นที่จังหวัดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่ง พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ นี่มังคุดของเพิ่นนะพี่น้องครับนี่ต้นกระบอกใหญ่เองครับเนี่ย เนี่ยพี่น้องเบิ่ง ว่าดกสะแม่ต้นงาต่ำๆซ้ำพี่น้องนี่ พุ่นน่ะ โอ้ โอเคโอเคโอเคนะครับเพราะฉะนั้นฟังพี่ฟังน้องไว้แล้วกันนะครับผู้ใดอย่าไปเชื่อเพื่อนว่าปลูกมังคุดแถวนี้ปลูกหลองกองแถวนี้บ่ได้กินหน่วยนะพี่น้องเพิ่นเบิ่งเบิ่งน่ะติดหน่วยสุดต้นเลยพี่น้อง นี่ถ้ามันอุดมสมบูรณ์มันก็เป็นคือเก่าแล้วครับพี่น้องเบิ่งใบมันดินมันดีครับพี่น้องครับนี่ ดินล้วนสุยขนาดดีเลย บักยางดีเลยพี่น้อง อือหือนี่เพิ่นแค่ปลูกไว้หลังบ้านพี่น้องครับ นี่ มีกล้วย มักลองกองอะโวคาโดบักลำ ละมุดนะครับพี่น้องครับ นี่ เบิ่ง นี่โอ้อะโวคาโดเพิ่นงามโหย คักขนาดเลยพี่น้องครับนี่ นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ ต้นน้อยๆเองนะครับนะลองกอง เนี่ยต้นน้อยๆมันยังเป็นซอแล้วอ่ะเพิ่นบอกว่าปลูกอยู่สี่ปี ปีที่ห้านี่แหละครับสี่ปีห้าปีนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นนะไล่ๆกันกับทุเรียน แต่ว่า สะสะอ่อนแต่ทุเรียนล่ะครับพี่น้อง ติดตั้งสามสิบมาก โอ้เมื่อย อันนี้อีล็อกนะครับต้นอีล็อก เออหนออีล็อกห่างหัวนะครับพี่น้องเอาไปแกงไปคั่วไปใส่กบใส่เขียดใส่นกใส่หนู นะครับนี่แค่ข้างหลังบ้านล่างบ้านเพื่อนพี่น้องครับ แค่นี้เอง พี่น้อง เนี่ยแค่นี้ก็ได้กินแล้วครับพี่น้องครับนี่ ปลูกแค่ห้าปีอะ โอ้ คัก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  พี่น้องเลย เบิ่งมังคุดก็เป็น ลองกองก็เป็นทุเรียนก็เป็นพี่น้องครับแค่ล่างบ้านเพิ่นน่ะ เนี่ยพี่น้องบริเวณข้างล่างบ้านเพิ่นก็มีแค่นี้แหละ แต่ว่าส่วนให้เพิ่นเลยมีล่าอยู่หรอกครับแต่ว่าเพิ่นก็เป็นคนขยันแน่ครับเนาะ นี่ในบ้านในซองเพิ่นก็สร้างเฮ็ดเลี้ยงกบไว้กินเห็นบ่นะพี่น้อง นี่นั่นนั่นนั่น เลี้ยงกบไว้กินพี่น้องครับ ก็เลยขออนุญาตถ่าย ไปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนี่ยครับพี่น้องครับ เนี่ย ต้นห้าปีบักทุเรียนนะ ตาสะอ่อนไล่ ไปฟ้าวหมาฟ้าวในจังน้อยพี่น้องเบิ่งโอ้ใบงามขนาดเลย พี่น้องเบิ่งเพิ่นว่าติดสามสิบ เออเป็นสามสิบหน่วยแต่ว่าตอนนี้มันเหลืออยู่สิบเจ็ดหน่วย เนี่ยครับพี่น้องครับนะ โอ้โหนี่ให้เห็นเห็นจ้าๆเลยพี่น้องครับนี่ นี่พี่น้องครับนี่ ใหญ่แล้วอีกบ่โดนก็คงจะได้กินเอ๊ะตามันอีกอีกอีกจากมือมันจึงอีกโดนไปไหนมันจะได้เก็บได้กินเฮ้ยตา
เอาปีกไก่ได้กินบ่
เออพุ่นนะ ทางเถิงพุ่นแทงใหญ่คักเขานะ ปะโถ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  โอ้สะอ่อนแล้วบัดเนี้ยผมว่ามันได้ว่า เขาเว้าเล่นได้ยินแต่เขาเว้าเล่นบัดนี้แท้ๆแล้วบัดเนี้ยได้กินแท้แน่นอนเนาะ ครับโอ้ โอ้โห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 บักยางงามเลยผมอีแบงเอาเบิ้งไปเบิ้งตัวอย่างเนี่ย เนาะตา โอ้ขอบคุณหลายๆสำหรับเนี่ยพวกน้าตาเราสิบ่ได้ซื้อบักทุเรียนกินแล้วตาบัดเนี้ยเนาะตาเนาะ กับยายอันนี้พอดียายเรามีมู่มีพวกเป็นผู้ประสบการณ์ทางพูน ต้นทางพูนเพิ่นบอกว่าซื้อบักทุเรียนเตี้ยมาอยู่คือกันว่าซั่นนะ จากต้นต้นนั่นก็ยายต้นเท่าไหร่ก็บักทุเรียนเตี้ย
สี่ สี่ต้นห้าร้อย
อืม มีหมูมีพวกเดี๋ยวตี อันนี้ฉีดยาจักเทียเนี่ยยาย ตาฉีดจักเทียตา
ฉีดสองเทียสามเทียผลอาทิตย์อาทิตย์ละเทีย
โอ้ตาแล้วก็นอนสำบายนะนอนวันนี้บ่ต้องซื้อกินแล้วทุเรียนนะ เอาครับเอา โอเคครับขออนุญาตขอบคุณหลายๆครับได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะครับเด้อครับตา ขอบคุณหลายๆครับนะครับ โอ้ ทุเรียนหมอนทองนะครับพี่น้องเอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยแน่นะครับอ่าถ้าเป็นแฟนเพจกับมิตรชัยโสภรักษ์ถ้าเป็น YouTube กับผู้ใหญ่มิตรเด้อครับเด้อนะครับบุญอยู่เนี่ยเนี่ยอย่าว่าแต่มองอื่นเป็นบัดนี้บ้านกกชุมแสงปลาข้าวลามนี่แหละครับบ้านปลาข้าวลามนะครับหมู่หกตำบลนาโป่งอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับปลูกทุเรียนได้ผลเหมือนกันปลูกข้างบ้านแค่นี้ก็โอเคแล้วครับพี่น้องครับไว้สำนี้ครับสวัสดีครับ